คำเตือนผู้ชมที่อายุน้อยกว่า ยี่สิบ ปีควรได้รับคำแนะนำ ช่องของเราจัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กับเว็บ LSM สองแปดห้า นะคะ อันนี้เราก็อยู่กับค่าย เลสสามหกห้า ค่ะ วันนี้จะพามาเล่นไฮโลนะคะ ทุกคนตามมาเลยจ้า วันนี้มีงบอยู่ ห้าร้อย บาทนะคะ วันนี้จะพามาเล่นแบบแทงปุ๊บได้ปั๊บ
请下注。
ได้แล้วถอนนะคะทุกคน มาวันนี้เราก็จะเล่นนะคะ ขั้นต่ำห้าสิบ บาท จะเล่นสูงนะคะ ชอบ สี่ ห้า หก อ่ะก็ใส่ไปเลยค่ะทุกคน ใส่ไปเลย ห้าสิบ บาท อ่า ใส่อะไรอีก ลุ้นไปเผื่อได้ วันนี้ขอสูงนะ
五
โอ้โห
五
มาเต็มๆค่ะทุกคนห้า
六大。
ห้า หก
你赢。
โอ้โห ได้สูง ได้สิบต่อ โอ้โห นี่นะคะ ได้เต็มๆเลยค่ะทุกคน ห้าร้อยห้าสิบ ได้เพิ่มมาอีก โอ้โห บวกกันนี่เป็น เก้าร้อย บาทนะคะทุกคน
กับเว็บ LSM สองแปดห้า
请下注。
นะคะทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ